สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผมบ่าวนัทนะครับ วันนี้ก็จะมาจมลั่นนะครับด้วยเหยื่อปูนะ
ตัวจะแล้วลาวากุหลอดยาน นักออกกระทุ่งหลอดนักอะไรล่ะ
โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เอาปูใต้ลั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ก็เดี๋ยวเราไปจมกันเลยนะครับ สวัสดีตอนเช้าทุกคนนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูลั่นกันนะครับเช้านี้ในตอนเย็นผมมาจมก็ไม่ได้ใต้ดูนะ เพราะว่าคนตกนะครับ ก็มาใต้ตอนเช้านะ ตอนมาเก็บลั่นนะครับ ลองดูนะว่าจะได้ไหม จ่ายเหยื่อปูนะครับ ลูกแรกตรงนี้ น่า ลูกแรกก็ได้เลยนะครับ เอาลั่นใต้รอบก่อนนะ ยกลูกแรกก็ได้เลยนะ <laughs> ป้านเลย ตัวไม่ใหญ่นะครับ ได้นะครับ ตัวนี้ได้ เฮ้ย ได้นะครับลูกนี้ ได้ไหม อ่าได้นะครับลูกนี้ อ้างรอเรียนะ แต่ว่าตัวเล็กนะครับ อ่าได้เหมือนกันนะครับลูกนี้ ตัวเล็กเหมือนกัน ได้นะ ลูกนี้ไม่ได้นะครับ ลูกนี้ไม่ได้นะ ได้ไม้ตรงนี้โอ้ยนักนัก ได้ไม้วะไม่ว่านักหนา อ่าได้นะครับ หืม แต่มามันเมือกเมือกจังอะ อย่าบอกนะว่าตาย เฮ้ย เฮ้ย ฮัลโหลอยู่ไหม เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ ตายนะครับ <laughs> ตายพ้นนะครับตัวนี้ จมด้วยเหยื่อปูนะครับไม่รู้ตายได้ไง เครื่องใต้กงจากกลางนะ อ่าได้ อ๋อไม่ได้ คิดว่าได้ลงหนังตึบ อืม ลงหนังตึบเลยนะครับ ได้นะตัวนี้ ตัวใหญ่ด้วยนะครับ ได้อีกหนึ่งตัวแล้วนะ ก็นี่นะครับจะป่าไม้ที่เป็นลูกกู้ ข้างหน้านะครับมันล็อกๆนะ จมตีล็อกๆนะครับจมป่าเลย อืม ได้ไหม ไม่ได้ ลงหนังตึบกินว่าได้ ได้ไหมวะ อ๋อได้นะครับ ได้ได้ได้ แต่ว่าแหลมเอ็นนะรูมันเล็กนะครับ ได้นะครับ
อันกาแฟลงในอัน ได้มาแต่ไว้เก้เดียว น่านู่นรุดไปแล้ว
เล็กเกิน
ใจมันเอาไปแต่ ไว้นั่น
ตัวตัดติด
กัดอยากได้จะมั่งไง เป็นฟองจมในเกณฑ์ด้านตายอยู่
ตาย
เกณฑ์ได้อยู่ เดี๋ยวเรียกให้
ไม่แมวนะ
ไม่ไหวเนี่ย ป้ากันเลย
ตัวตัว
กินได้สวน
ได้ได้ไหม
ลงเนี่ยเลย ลงจังเนี่ย อะไรสักลูกฝากให้ไม่ได้ลูกอะไร ต้องจังแต่ว่าไป ป้ากูว่าเนี่ยรอดอ่ะ